หลังจากที่ผมได้กีตาร์ตัวนี้มาในราคา 2,000 กว่านะครับ ก็จะทำการ set up นะครับ คือ ตัว touching มันยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย มันก็โอเคแล้วฮะ เมื่อกี้ก็ทำการ ขันคอเข้าไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงเนี้ยถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ เพราะว่ามันสูงเกินนะครับ มีตัวตั้งสายให้เลยนะครับ แล้วก็ ใช้ถ่านยี่ห้อ ตัวนี้เป็น ของ Fishman นะครับ Fishman นี่ ตัวนี้แต่ผมชอบตรงที่ความมันเป็นไม้แล้วก็ดูลูกบิด มันก็ ดูแข็งแรงนะครับ ดูแข็งแรงดูโอเคฮะนะฮะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมถูกโฉลกนะครับถ้ามันเหมาะสมกับงบประมาณผมนะครับ ผมก็เลยซื้อนะครับ นะฮะตามนี้ฮะ เขาก็แถมปิ๊กมาให้ผมอันหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันแล้วฮะว่ายังไงนะฮะ เดี๋ยวรอ set up ก่อนนะครับจึงจะได้ฟังเสียงเนาะ โอเค นี่ถอนหมดขึ้นมา โอเค ขึ้นมานะครับ โอเคเดี๋ยวมันจะฝนเลยนะฮะ เห็นตรงนี้ไหมครับที่ผมทำเครื่องหมายไว้ครับเนี่ย มันใกล้จะได้แล้วนะครับ ดูฮะเป็นไง สายไหน สายที่หนึ่งสีหลังจากที่เปลี่ยนสายเรียบร้อยนะครับเนี่ย ผมจะให้ดู touching ที่ผม ตั้งมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยฮะ เราเอาที่ เราคิดว่า เล่นง่ายเล่นสบายนะครับ ดูนะฮะ มันจะ ไม่ได้สูงเลยนะครับ จากตอนเช้าครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันจะสูงครับ แต่ตอนนี้ผมจะลองดีดให้ดูนะ เสียงตีเฟดจะไม่มีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาลงเยอะขนาดนั้น ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งสายแล้วก็การปรับตั้ง touching นะครับนะฮะผมจะเล่น chromatic scale นะครับทั่วคอเลยเพราะมันมีเสียงแป๊กปักแป๊กปักไหมนะครับถ้าเราปรับต่ำเกินไปเนี่ยแน่นอนว่ามันจะติดเฟดนะครับลองฟังดูว่า เรามา test เสียงกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาฟังแบบเสียงแบบเปิดสายนะครับว่ามันจะติดเฟกไหมนะครับลองฟังดูฮะ บางทีนะครับเราไปลองเล่นนะครับที่ร้านค้า มันก็ไม่ได้จะถูกใจเรา 100% หรอกนะครับแต่ถ้าเราเอากลับมาปรับนะครับจูนตั้งใหม่นะครับให้มันถูกใจเรา มันก็จะส่งแสนยานุภาพโดนใจเราแน่นอนครับ ดีครับ